สวัสดีค่ะชาวสวนมันสำปะหลังทุกท่านค่ะ วันนี้ออนซอนอีสานจะมาแจ้งราคามันเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องอยากรู้ว่าราคามันสิเป็นแบบใดให้พี่น้องติดตามเนาะค่ะ เอาเน้นๆเลยค่ะ ราคามันปีนี้ วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคามันสำปะหลัง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จังหวัดชลบุรี หนึ่งบาทแปดสิบห้าสตางค์ถึง สองบาทห้าสตางค์ค่ะ จังหวัดระยอง เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทถึง สองบาทยี่สิบ ฉะเชิงเทรา สองบาทยี่สิบ สระแก้ว สองบาทสิบสตางค์ถึง สองบาทสามสิบ อันนี้คือวันนี้ราคารถนะคะ วันนี้ลดราคาค่ะ นครราชสีมา สองบาทถึง สองบาทหกสิบห้าสตางค์ อันนี้มันจะขึ้นค่ะ กาฬสินธุ์ สองบาท ห้าสตางค์ถึง สองบาทสามสิบ อันนี้ราคาปกติ ร้อยเอ็ด สองบาท ห้าสตางค์ค่ะ มหาสารคาม สองบาทยี่สิบห้าสตางค์ ขอนแก่น สองบาทสิบห้าสตางค์ อุดรธานี สองบาทสิบห้าสตางค์ค่ะ อันนี้คือราคาปกติค่ะสำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ส่วนแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคารับซื้อหัวมันณโรงแป้ง จังหวัดนครราชสีมาวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อำเภอเมือง สองบาทยี่สิบห้าสตางค์ถึง สองบาทหกสิบห้าสตางค์ค่ะ ปักธงชัย สองบาทห้าสิบห้าสตางค์ค่ะ สีคิ้ว สองบาทสี่สิบสตางค์ค่ะ หนองบุญมาก สองบาท สี่สิบสตางค์ถึง สองบาทหกสิบค่ะ เสริงสาง สองบาทสี่สิบสตางค์ถึง สามบาท ห้าสตางค์ค่ะ พิมาย สองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ด่านขุนทด สองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ขามทะเลสอ สองบาทหกสิบห้าสตางค์ค่ะ ชุมชุมพวง สองบาทห้าสิบห้าสตางค์ค่ะ บัวใหญ่ สองบาทเจ็ดสิบห้าค่ะ สำหรับกากแห้งราคากากแห้งนครราชสีมาจะอยู่ในราคา สองบาทหกสิบสตางค์ถึง สองบาทเจ็ดสิบสตางค์ค่ะ ราคามันเส้นณโกดังผู้ส่งออกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะอยู่ในราคา หกบาทถึง หกบาทสามสิบสตางค์ค่ะ ข้อมูลนี้นำมาจาก สมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้สวัสดีค่ะ